ปิดเอฟเฟกต์ในโทรศัพท์ยังไงวะไปที่
แล้วไม่
ที่ไม่ให้มัน
คอมล่ะ
แม่มันกระโดดกระเด้งน่ะ
Yes.
ทำไงนะ
Yes, sir.
Interface
<laughs>
อยู่ในกราฟิก
ชิวชิวชิว
สกรีนอะ
กราฟิกกราฟิก
I'm done go deep. I'm I'm for uh we focus only bomb engage
Camera shake
Camera
only bomb engage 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 โอเค
Camera change
เอ้ยแล้วแล้วแล้ว defense ที่ bomb ด้วยนะ G G วันนาเคเรามีป่ะเนี่ย มาซอยนี่คำซอยคำซอย
เชื่อใจในช้างครับ
Dismount dismount.
โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนหน้าชนกันมันออกมา
Come south come south come south push check O C push check O C come south โอเค look north east come north east come north east เคลียร์กลางกันอย่าเอ้ยโยโย่ careful the wall north โอเค careful the wall north east เคลียร์การ์ดเคลียร์การ์ดดึงมาแทงดึงขับเข้ามา การ์ดมันเวลเวลนิดเดียว
ดีขึ้น ไม่มีเวลอ่ะ
กูดูก่อน เออรู้แล้วคำสเวตคำสเวตโยโย่ careful the wall north east ลงเสามาลงเสามา โอ้โหวันมี จี ดี วี ข้างบนดิข้างบนอ่ะ
บอมบินเพจซ้ายบอมบินเพจซ้าย
โอเคบอมบิมโฮเวส careful โอเคคำคำ east คำซอย
สั่งการด้วยครับ
โฮ on me stick on me
สั่งการด้วยครับ
อันนี้ set spot นะเฮีย
สั่งเลย
set spot เฮียโอเค
ไม่มีอะไรให้สั่งนี่
โอเค careful over the wall north west
ไอ้บอมคาเลนอยู่เพจกลางบอมคาเลนเพจกลาง
โอเคเออ no no no
ฟอเล่นเข้าฟาร์มมา
yes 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 เออ north west not north west no bomb squad bomb squad hold north east bomb bomb squad hold north east ระวังหน่อยระวังหน่อยเดินเกตเดินเกตโยโย่เคาน์เตอร์ full full counter shallow นะห้าสี่สามสองหนึ่ง full counter full counter shallow shallow พอทำไม
demon แล้ว demon แล้ว
คำสเวทคำสเวทโฮโฮ set spot โฮ set spot โฮ set spot
ไม่เหลือ
โฮ set spot โฮ set spot
ไม่ เหลือ skill
แทงแทงยืนหน้าหน้าหน่อยยืนชิดขอบไว้อย่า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 ยืนขวานะโย careful bomb squad bomb squad north east ยืนซ้ายๆหน่อย ที ดี วี ที ดี วี คนที่ล่างมา ที ดี วี เห็นแม่
สวยจัด
บินมาเพจกลางบินมาเพจกลางแล้ว
โอเคโอเค
คาเลนเพจซ้าย
โยเดเดเดชาโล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 โอ้โหโหโหฮิวฟอนไลน์หน่อยฮิวฟอนไลน์หน่อย
ผมปล่อยนะผมปล่อยไปแล้ว
ฮิวฟอนไลน์ ฮิวฟอนไลน์ฮิวฟอนไลน์เมเอ้ยโยเมเมลีเกตเมลีเกตน็อตเมลีเกตน็อตชาโลในห้าสี่สามสองหนึ่งเมลีเกตใกล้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  come back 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 south come back south โยเลนเลน look on me look on me เลน
บิมยังอยู่กลางบิมยังอยู่กลาง
เคเคดีวีเคดีวีเคดีวีเดนเกเดนเกแม่โยเลนเลนเลนชาโลน็อตชาโลน็อตในห้าสี่สาม
บิมบิมบิมไปหลังเซิร์ฟ
เอาใกล้ๆเลยเอาใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
บิมอยู่หลังเซิร์ฟ
เกมไม่ตายเลยเราฆ่าไม่ได้เลยวะลงซาเว่ไปดิ โอเคโยโยเพวันเกตเพวันเกตมั่วชิบหายคิดรีวิวนี่ดิ
บิมอยู่ซ้ายบิมอยู่ซ้าย
โอเค
น็อตเวสนะน็อตเวส
โยแคฟูน็อตเวสแคฟูน็อตเวสแคฟูน็อตเวสอย่ายืนขวา ให้ให้พวกให้พวกไอ ไอ
คาเลนมากลาง
พวกไกลๆอ่ะ
คาเลนอยู่กลางคาเลนอยู่กลางอยู่หลังเซิร์ฟอยู่หลังเซิร์ฟละ
เออเคยบอมเคเลนอินมิดเดิลน็อต
คาเลนซ้ายคาเลนซ้ายคาเลนซ้าย
โยโยบอมบอมบอมน็อตโอเคโอเคดีเฟนส์สวยดีเฟนส์สวย
ได้เบรกได้เบรกได้เบรกได้
เมื่อกี้ไม่มีใครรับฮิวเลย
เดนเกตเดนเกตเดนเกต
คาเลนหลังเซิร์ฟคาเลนหลังเซิร์ฟ
ฮิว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 โยโย่คำคำน้อยคำน้อยคำน้อยฟูลเกตชาโลน็อตคำน้อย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 ฟูลเกตน็อตนะห้าสี่สามสองหนึ่งชาโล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 
บิมอยู่บนเพจกลางบิมบนเพจกลางบิมแทงบิมแทงบิมแทง
คัมแบ็ค คัมแบ็ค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 เซาคัมแบ็คเซา โอ้โหโหไว้โหไว้
คาเลนเข้าคาเลนเข้าคาเลนเข้า
โยแคฟูแคฟูอีทแคฟูอีทโฟกัสเดฟโฟกัสเดฟเดคัมมิ่งเดคัมมิ่งโยกูเจ้ากูเจ้ากูเจ้า ยี่ตีบอมเราโหดว่ะตีบอมเราโหดนะ
คุณ
คาเลนมันอยู่ตรงเพจกลางละ
เดี๋ยวฟุ
มันอยู่หลังเซิร์ฟหลังเซิร์ฟอยู่หลังเซิร์ฟตอนนี้
ไอ้มุคีไอ้มุคีเองเป็นคนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดนเกตเดนเกตชาโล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 ไอ้ฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อย กูตาย กดยาทัน ฮิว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 คำซ้อคำซ้อคำซ้อโยทำไมมึงไม่เซสปอร์ตกันนะกูยังไม่ได้สั่งเลย เซสปอร์ตเซสปอร์ตใช้เอ็นเกตฟูลเกตน็อตน็อตเว้นเนี่ยห้าสี่สามสองชาโลไปชาโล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  โอเคคัมแบ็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 ค อยู่แถวเนี้ยอยู่อยู่แถวเนี้ยตรงที่กูเอ็กอะเซสปอร์ตตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยสวย
เบรกไปแล้วเบรกไปแล้วเบรกเบรกกลางไปแล้ว
โอเค รอฟูลเดฟรอฟูลเดฟ ฟูลเดฟฟูลเดฟฟูลเดฟโอเค รอก่อนรอก่อนรอก่อน
กำลังเดินไป
บอมจะแทงระวังบอมแทงซ้าย
โอ้ยเฮีย คือแท้งเราหายง่ายเกินไปเว้ย แคฟู แคฟูแคฟู โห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  เดี๋ยวเดลุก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  เดชาโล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 โยสเต็ปบ้ามาสเต็ปบ้ามานอนสเต็ปบ้ามานอนสเต็ปบ้ามานอนโอ้นอตนอตในห้าสี่สามสองชาโลพอชาโลพอชาโล
บิมเข้าบิมเข้า
คัมแบ็ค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 
บิมจ่ายแล้วบิมจ่ายแล้ว
คัมแบ็คคัมแบ็คคัมแบ็คดีเฟนดีเฟนดีเฟนฮิวหน้าหน่อยฮิวหน้าหน่อย ไม่ฮิวหน้าเลยถ้าไม่กดยาเลยวะลงเซาเวฟมาดิ โยโย่บอมสกอตโยโย่โอเอวีวันเอวีวันคัมเวสคัมเวสคัมเวสเลยคัมเวสเวสดิเวสดิภาพไม่ค่อยดีเลยแทงเล่นห่วยแตกมากคัมเวสคัมเวส
บิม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 อยู่
คัมเวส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  คัมเวสคัมเวส คัมเวสคัมเวส คัมเวส คัมเวส โอเคโยโย่คัมอีสคัมอีส ไอ้ที่บอมดูดูไอ้ที่ดิฟเดฟเดฟบอมดูน็อตอีด้วย โอ้ย
บอมอยู่เพจซ้ายสองตี้บอมเพจซ้ายสองตี้บอมเข้าบอมเข้า
คัมเวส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  โอ้โหโห เล่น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 โอ้ยเหี้ยนี่มันนี่นี่ว่ะโหฟิลิกเดเกตเดเกตบอมสกอตเดเกตบอมสกอตเดเกต โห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 
มีเฟก
เฟกเฟกที่ที่นี่ได้ปะข้างบนอ่ะ ตัวเดียวที่มันยืนอ่ะ โอเครอเลยเลนเลนในเกตนอตอีทรอก่อนรอก่อนเลนในเกต รอก่อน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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มีบอบมีบอบ
มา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 ตีบอมมา เฮ้ยเลนเกตนอตอีทนะห้าสี่สามสองหนึ่งเกตมาเกตมาเกตมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เซิร์ฟมันดันมาเซิร์ฟมันดันมาเซิร์ฟมันดันมา
สวยสวย
ชาโลมาชาโลเกตชาโลเกตไป
โอเวสไว้โอเวสไว้โอเวสไว้คีดีบีคีดีบีแทงคีดีบีแทงดึงมาได้ป่ะดึงมาได้ป่ะซุงตัวเนี้ยซุงตัวเดียวรอรอมากดหัวต้นออกเวสมาออกเวสคัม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 เวส
ไอตัวเส
คัมเวสคัมเวสคัมเวส
โดนอีกแล้ว
คัมเวส คัมเวสคัมเวสเอ้ยไอเกตตัวที่นี่นะห้าสี่สามสองหนึ่งเกตที่ตัวเดียวตัวเดียวในดงเรา โอเค คัมเวสคัมเวสยาวๆเลยคัมเวสคัมเวสหน่อยดิคัมเวสหน่อยคัมเวสคัมเวส โอเคคัมเวสโอ้โหโห
แต่มันเกตชาโล
แทงคัมแบ็ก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 ตีบอมตีบอมมันแทงคัมแบ็กเวสคัมแบ็กเวสคัมแบ็กเวส คัมแบ็กเวสคัมแบ็กเวสโยเดชาโลทำไมมึงไม่กลับมากันเลยวะไอ้คัมอีนี่คัมอีคัมอีเฮ้ยฟูลเกตอีเนี่ยห้าสี่สามสองหนึ่งบิ๊กแคปเลยบิ๊กแคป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 โอ้ยไม่ตายเลยออกเวสไปดิโยคัมเวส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 โฟกัสเดฟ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  คัมเวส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 
ไอ้บอมบอมบอมแทงบอมแทงกับหลังเซิร์ฟ
ฮิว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  ออกเวสมาออกเวสยาวๆเลยที่แทงเข้ามาที่แทงเข้ามาแทงเข้ามาคัมเวสออกเวสมาออกเวสมาออกเวสมา
บิมจ่ายบิมจ่ายไปแล้วบิมมาจ่าย
โอ้ยยาวๆเลย โอ้ยยาวๆเลย เห็นมึงดู
แทงเวส
ตูดกูตูดเห็นคนเดินตามผมปะ
เอ้ยมุกกี้ลืมบอกเจ็ดสิบนะ
แม่ no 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 we bet we bet
เนี่ยโอ้โห
โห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 
บอกให้รีบรีบจับโชกอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมบอกเจ็ดสิบ
เนี่ยมันลดบ้างปะเนี่ยลดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือเราข้ามไม่ตายเลยเว้ยแบบไม่ตายเลยชาโร่ไม่ตายฆ่าได้ตัวของตัว
เวิร์กบอมมันตายไปตัวหนึ่งนะ
โอเคเหมือนตีบอมเรา
บอมคาเลนอยู่ซ้าย
นี่ไม่ไหว เดี๋ยวขอลองขอคิดแป๊บนึงนะ หรือแทงจากด้านขวาดีวะ
บอมบิมอยู่ซ้ายบอมบิมอยู่ซ้าย
รอก่อนเล่นเนี่ยแหละไม่ได้มุมเนี่ยแหละเพราะว่าเพจซ้ายมันเล่นยาก โอเคเดลุกเดลุกเดลุก
คาเลนมาซ้ายคาเลนมาซ้าย
เดลุก เดี๋ยวแค่คนดูว่าเดวอลโคตรเยอะเลยว่ะ ไอพีพอยอย่าขึ้นไม้พีพอย เผื่อลงเหลือเกมไม่ทันไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน โอเคโอเคมันมันมันจะเฮโรเจเกี่ยวเว้ยแล้วก็ชาโร่เรามีเฮโรเจป่ะ
มีมีพี่
เดี๋ยวถ้าแทงมีตัวเดียว
คอเลนหลังเซิร์
ที่ขี้เสือกออกมาเองเองรอเลย
ได้ครับได้
คอเลบอมมันมาแล้วคอเลบอมมันมาแล้ว
แล้วกลับให้ไวนะ
โยโย่
หลังเซิร์ฟตอนนี้คาเลนอยู่หลัง
โอเค มันรอรอเกตแล้วมันจะเอาบอมแทงเว้ย
มันแทงสวนอย่างเดียว
โอเคเอ่อ bomb bomb focus counter careful
เออ
bomb ไม่จ่ายเลยอ่ะได้ได้เองก็รอสวนกัน
Bless your healer.
ระวัง shallow นะ
คุณดาด้ามาอย่าง
มาแล้วมาแล้วอยู่ในเซิร์ฟ
ขึ้นน้อยมาขึ้นน้อยมา shallow ในห้าสี่
ปล่อยปล่อยเลยปล่อยเลย
สองหนึ่ง shallow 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 big trap เลย big trap
เดมอนเดมอนเดมอน
กินยากินยากินยา
เดมอนเดมอน
กลับกลับกลับ
แล้วเพื่อนแต
กลับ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 
เฮโจมันจะชาโลเฮเจมันจะชาโล
โฟกัสเดฟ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 โยคำน้อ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 ยห้าห้าวิห้าวิคำน้อยมาคำน้อยมาคำน้อยมาโชกมึงเห็นโชกปะโชกนะโชกไอเกตโชกในห้าสี่สามสองหนึ่งโชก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 กลับเลยกลับ come back come back come back fast come back fast back fast back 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 quick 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 bomb coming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  quick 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 เกตเยอะเดเกตเดเกตเดเกตจริงกลับมาฮิวกลับมาฮิวกลับมาฮิว
บอมไอ้บิมเพจกลางบิมเพจกลาง
หูยสวยมากสวยโอ้ยแม่ไม่ตายมันหูคิดอีกเยอะจังวะโอ้โห
คาเลนเพจคาเลนเพจกลางคาเลนเพจกลาง
เดเดลุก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 
ระวังเดมอน
เดเกจริงเดเกจริงโยลุกลุก
รับแล้ว
นอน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 ชาโลชาโลโชว์นะฮะสี่
ไอ้บอมเพจกลางบอมแทงเพจกลาง
เดมอนเลยเดมอนเลยเดมอนเดินเข้าไปเลย
come back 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 ฮิวหน่อยฮิวหน่อยหน่อยสวยสวยสวยคำตะเวทคำตะเวทขอขอ reset หน่อย reset เลือด reset ทีโอ้โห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 โอ้โหโหอุ้ยมันหายเยอะเหมือนกันนะอุ้ยมันหายเยอะ
บอมเพจกลางบอมคาเลนเพจกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวัง bomb ระวัง bomb เกอยู่แค่ไอ้คิดดิแค่คิดดิ
เออครับ
ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหเย้เดลุกเดลุกเดลุกแค่ฟุกพอกลับมาหน่อยกลับมาเฮ้ยอย่าอย่าอย่านี่มากอย่า step up มาก
ตรงน็อตอีนะตรงน็อตอี
โฮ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 เซตบอลโฮเซตบอล
มันมันจะแทงบอม
บอมคาเลนแทงผมบอมคาเลนแทงผม
ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายรับแล้วรับแล้ว
ดีดีดี
เดี๋ยวผมจะ
ไอ้บอมขวาบนนะบอมอยู่ขวาบนโย่บอมโฮน็อตอีสแคฟู
ไว้กัน
กันรุนไว้
เดเดเกเดเกชาโยยูลูกชาโลนะห้าสี่สามสองหนึ่งชาโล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 
ได้ กันกันที่บอมให้ เดมอน
คัมแบ็ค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 ฟา
กลับมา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 
คัมแบ็คฟังฟันแบ็คฟันแบ็ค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 
กลับมากลับมากลับมา
บิมจ่ายเฮ้ยเฮ้ยลง
บอมบอมบอมลุกบอมลุก
บิมบิมบิม
โอ้โหมันรอสวนไอ้เหี้ยที่บอม
ลงแล้วรีก่อนรีดาว
ได้ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเฮ้ยทำไมบอมเราด่าเองตายตัวเดียวเหรอทำไมแล้วเอ็มดักอะไรเงี้ยคืออยู่ที่บอมเหรอหรือหรือใครไม่แล้วมีคนอื่นเขาไปตายด้วยทำไมวะเดชาโดเดชาโดอย่าอย่าโฮอย่าโฮเยอะมันมันมีบอมด้านขวาทำไมชอบไปอยู่ด้านขวากันวะเออมันอยู่บอมอยู่โฮน็อตอีทอะระวังต้อง quick engage วะ quick engage อะต้องต้องรอให้มันสวนแล้วเรา def full def แล้วก็ full counter อะ รอรอรอเดฟบอมให้ด้วย
เล่นเพจกลาง
อืม
โอเครอรอมันเฟกมันเฟกเฟกได้ป่ะเราเฟกมั่งได้ป่ะไอ้คิดดีวิดิคิดดีวิแทง
ลงไปแล้ว
ไอ้เกตรอไอ้เกตตัวนี้ฮะตี
บอมเพจกลางเข้า
วาก็วาก็คิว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 ยังไม่หกโอเคกลับมากลับมาคำซ้อคำซ้อคำซ้อ
ใครจะเติม
โยเดฟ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 ฟูเดฟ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 กูจับกูจับกูจับ
โหไม่ทันวอตี้บอมโดนแบบเละเทะเลย
โหนานี้โหนานี้เฮ้ยเลนเลนเรามีกี่คนอะเลนตามกูหน่อยดิไอเมลีเมลียืนยืนยืนตรงอันนี้กำแพงไปก่อนเลนเลนออกอีทมาลองก่อนลองก่อนเลนเกตน็อตอีทนะน็อตอีทดิฟในห้าสี่สามสองหนึ่งเกตมาเกตมา กลับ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 
ปล่อยได้ก็ได้
โอเค
ไม่เป็นไร
เอ้าเดฟแทง
มันเกตกูกูตายกูตาย
เดมอน
เดเกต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 อู้
กลับมากลับมากลับ
รอรอรอโหเฮ้ยเลนเลนเลนมาหน่อยเลนเลนเลนมองกูเลน
เตรียมปล่อยนะ
เดเดเดเกตเฮ้ยฟูเกตตรงกลางฟูเกตนอนนะนอนนะฮะ
ลงแล้วลงแล้ว
สามสองฟูเกตฟูเกตฟูเกต come back come back
บอมบอมมันหลังเซิร์ฟบอมมันหลัง
ตายอยู่ตายอยู่
บอมมันเข้าบอมมันเข้าเดบอมเข้า
บอลบอลคำนี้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 
ปล่อยต่อผมปล่อยต่อ
บอลคำนี้บอลคำนี้
เดมอน
โอเคโอ้โหเซฟบอล
ปล่อยต่อ
ทีดีบิวทีดีบิว
ตายเหรอ
ไม่ไม่ไม่ตายไม่ตาย
บอลอยู่น็อตอีทว่ะ
เอ่อพอเราเอ็นเกตเสร็จสแปมการรูเรื่อย
เฮ้ยเฮ้ยเลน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 ตามกูหน่อยเลนออกอีทมาออกอีทมาไม่ได้ไม่ได้ come back come back come back กลับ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 
พอเราเอ็นเกตนะ
อืมอืม
เฮ้ยเลนเลนเอาชาโร่ได้ป่ะชาโร่ขอบขอบเดี๋ยวกูแป๊บนึงนะขอลงอ่ะ
คุณดาด้าลงลงพร้อม
มาเกตมาเกตมามาเคาน์เตอร์น็อตนะฮะสี่สามสองเคาน์เตอร์น็อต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  come back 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 เดี๋ยวเดเกต
สวยสวยแล้วสวยแล้ว
รีบเลยรีบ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  twenty twenty รีบรีบปาร์ตี้บอมรีบรีบช้างรีบ
สุภาพตายครับ
ตาย
เรากูไม่ได้ถ่ายคลิป
ผมโดน
รีบนะรีบนะ
ผมโดนบอลมันแทงเอ็นเกตมันแทงแล้วก็บอลมันแทงซ้ำอีกทีนึงระเบิดเลย
เฮ้ยกูขึ้นมาไม่ได้
จะต่อไหมครับพี่แล้วเจอกันที่ไหนครับ
คุณพาวน่าจะรีเกียร์ครับ
รอ ticket รอ ticket ticket คำ ticket คำ ticket กูกำลังรีเกียร์
ที่แย่กว่านั้นก็คือผมพยายามจะลัด
ยืนรอนเกตไงไม่เห็นที่อะไรยืนตรงข้างล่างอ่ะ
แล้วผมโดน แรปปาดตายในสตาติก
What the fuck
มันจำมันมันมันตามคันนะมันโซนเข้ามาชอแล้ว
สองเซตภายในหนึ่งนาที